วีระคาร์เซอร์วิสครับมาสด้า3เกียร์ออโต้ลงมาแล้วครับ อาการเกียร์กระตุกกระชากครับเกียร์เปลี่ยนไม่ครบนะไฟ AT โชว์นะครับ มาสด้า3นะครับ ลงมาแล้ว วีระคาร์เซอร์วิสครับ เกียร์ออโต้มาสด้า3นะครับ อาการเกียร์กระตุก นะครับเกียร์เปลี่ยนไม่ครบไฟ AT โชว์นะครับ อันนี้ไป เช็คที่ศูนย์มาราคาหลักแสนนะครับเจ้าของรถบอก มาที่เราราคาหลักหมื่นนิดๆนะต้นๆราคาจับต้องได้ครับซ่อมได้หายขาดนะครับ
ล่วงเยี่ยอะไรประคองไว้อยู่
ไม่ล่วงหรอก
พูดจาสุภาพหน่อย
คนดูเป็นล้านส่วน
เอาเข้าห้องเลยเดี๋ยว
ไหวเราเดี๋ยวเอาเนี่ยมาฉีดไว้
ใครไปเอาเกียร์วีออสมาใส่ยกเกียร์วีออสมาก่อนแล้วยกนี้เข้าไป เอาเกียร์วีออสออกมาก่อนแล้วยกนี้เข้าไปอันนี้รออยู่
จับไว้ก่อน
เอ้ย เอาคน
ปล่อยแล้วจับ เจอรถเข็นมา
มาด้า3ครับ เกียร์ออโต้ครับอาการเกียร์กระตุก เกียร์เปลี่ยนไม่ครบนะครับ เปลี่ยนไม่ครบไฟ AT โชว์นะครับไฟ AT โชว์ เดี๋ยวจัดการให้ครับ โอเวอร์ฮอนนะซ่อมทั้งใบหายขาดแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว เราคือผู้ ชำนาญด้านเกียร์มาด้า3นะครับ มากันเรื่อยๆมากัน บ่อยๆนะครับอาการ โรคประจำตัวนะครับ